Hello everyone สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูน้ำใจจะมาเฉลยข้อสอบกพวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในรอบ E-exam วันที่ สี่ เมษาที่ผ่านมา ใครไปสอบมาบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นนะถ้าใครไปสอบมาแล้วจำข้อสอบมาได้บ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวครูเรียบเรียงจากหลาย ๆ ส่วน แล้วทำการเฉลยในครั้งต่อไปให้นะคะ ส่วนข้อสอบวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในเพจนะคะ ที่ก็จำแล้วก็รวบรวมมาให้ครูนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเรามาทำข้อแรกกันเลยจ้ะ ข้อแรกถามว่า It was จุดๆ hot that I had to put my jacket off ตอบข้ออะไรคะ ข้อที่ถูกนะคะ ตอบข้อ C ค่ะ ตอบ so เพราะอะไรคะ เพราะ hot เป็น adjective so ตามด้วย adjective ตามด้วย that แล้วก็ตามด้วยประโยค so บวก adjective ตามด้วย that ตรงนี้จะแปลว่า มาก จนกระทั่ง It was so hot that I had to put my jacket off. มันร้อนมากจนกระทั่งฉันต้องถอดแจ็คเก็ตออกนะคะข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ ซึ่งวันนี้ฝนตกเนาะเพราะพายุเข้า ถ้าก่อนหน้านี้ประโยคนี้คือเหมาะมาก เพราะอากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ เราไปข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองถามว่า There are a lot จุดๆ of the Chinese restaurant in Yaowarat area ข้อนี้นะคะจะตอบข้อ B ค่ะ number มันจะแปลว่าจำนวนมากค่ะ There are แปลว่าอะไรคะ There are แปลว่ามี ดังนั้นจะ there are จะตามด้วยอะไร ข้อสังเกตนี้ต้องตามด้วยพระคำนามที่เป็นพหูพจน์ ดังนั้น a large of a large number of ก็ต้องตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหม บวกคำนามพหูพจน์หรือสังเกตจาก there are ก็ได้ค่ะ there are ก็จะตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์เหมือนกัน ประโยคนี้ก็จะแปลว่า มีร้านอาหารจำนวนมาก ร้านอาหารอะไร มีร้านอาหารจีนจำนวนมาก ที่ไหนคะ ที่เยาวราช ตอบข้อ B ค่ะ ข้อนี้ There are a large number of Chinese restaurants in Yaowarat area. ตอบข้อ B ค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ ก่อนไปข้อต่อไปขอโฆษณานิดนึงนะคะ เพจของครูนะคะก็ขายแนวข้อสอบนะ มี สอง แบบแบบ พี ดี เอฟ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าเข้ารูปเล่ม สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่งลงทะเบียนฟรีนะคะ ถ้าจากรวดเร็วส่งแบบ อี เอ็ม เอส ครูคิดเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะ เฉลยครบทุกข้อนะคะ มีจำนวน หกร้อยห้าสิบ ข้อ สามร้อยสี่สิบแปด หน้า ครอบคลุมทุกแนวนะคะ ทั้ง conversation vocabulary grammar แล้วก็ reading ค่ะ ถ้าสนใจก็ inbox หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี น้ำใจ เก้าสาม มาได้เลยนะคะ มาข้อต่อไป ข้อนี้ เพื่อนๆจำกันไม่ได้นะว่าประธานมันคืออะไรครูตั้งประธานเป็นจอห์นเอานะคะ จอห์น dot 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 the movie many times it could be really good ให้สังเกต keyword เลยคำว่า many times ข้อนี้นะคะจะตอบข้อ B ค่ะ has watched ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไมตอบเป็น present perfect present perfect คืออะไรคะ บอกถึงเหตุการณ์อะไร present perfect จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และดำเนินต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน เราจะสังเกตว่าจะมีเจอคำว่าอะไร since กับ for ใช่ไหมคะ ใช่ไหม แต่ว่าในที่นี้ข้อสังเกตคือ many times ค่ะ adverb of time นอกจาก since กับ for ที่เป็น keyword ในการสังเกต present perfect แล้วนะคะ ยังมี adverb of time ตัวอื่นๆที่เป็นข้อสังเกตใน present perfect ก็ได้ เช่น many times ค่ะ many times ตัวนี้ก็เป็น adverb of time ของ present perfect เหมือนกัน แปลว่าอะไร many times แปลว่าหลายครั้ง แล้วมีคำว่าอะไรอีก Several time อันนี้แปลว่าหลายครั้งเหมือนกัน มี over and over over and over จะแปลว่าครั้งแล้วครั้งเล่า So far อันนี้จะแปลว่าจากบัดนั้นจนถึงบัดนี้ Up to now เหมือนกันจากบัดนั้นจนถึงบัดนี้เหมือนกัน Up to the present time จนถึงปัจจุบัน พวกนี้คือ adverb of time ของ present perfect ก็คือคือ keyword นั่นเอง บางทีเราอาจจะไม่เจอ since กับ for ก็ได้นะคะ อาจจะเจอคำ adverb of time พวกนี้แทนนะคะ many times, several times, over and over, so far, up to now, up to the present time พวกนี้แทนนะคะ ดังนั้นตอบข้อ B ค่ะ has watched. John has watched the movie many times. It could be really good. John เนี่ยดูหนังเรื่องนี้หลายครั้ง มันอาจจะดีจริงๆก็ได้ จริงไหมตอบข้อ B ค่ะ ให้เวลาจด Present perfect นะคะ จะกล่าวถึงอะไร กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เราไปข้อที่ สี่ กันนะคะ ข้อที่ สี่ ถามว่า the lawyer has done all that is dot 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 by law เห็น by law ไหม by law ปุ๊บ ปิ๊งเลย ปิ๊งเลย ใครปิ๊งบ้าง นึกถึงอะไร passive voice passive voice คืออะไร ประธาน ประธานถูก กระทำ รูปของมันคืออะไรคะ be บวก verb ช่อง สาม มี verb to be แล้วค่ะ ช่องอะไร ตอบอะไรเอ่ย require เติม ed ตอบข้อ C ค่ะ มันจะแปลว่าอะไร The lawyer has done all that is required that is required by law ทนายทำทุกอย่างซึ่งถูกกำหนดโดยกฎหมาย require แปลว่ากำหนดนะคะ all ในที่นี้คือทุกสิ่ง ทุกสิ่งเนี่ยมันกำหนดเองไม่ได้นะคะ ต้องถูกกำหนด ถูกกำหนดโดยอะไร by law ถูกกำหนดโดยกฎหมาย ตอบข้อ C ค่ะ ถ้าใครจำแนวข้อสอบมาได้เพิ่มนะคะ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ก็มี สี่ ข้อเท่านี้นะคะ ถ้าครูเรียบเรียงได้เพิ่มเติม เดี๋ยวครูมาเฉลยเพิ่มให้อีกนะคะ ถ้าคนไหนสนใจแนวข้อสอบนะคะ ก็ inbox มาถามที่เพจได้หรือว่าถามมาที่ ไลน์ ไอ ดี น้ำใจ เก้าสาม ก็ได้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ Goodbye everyone.